สวัสดีทุกคนนะครับผมมาจากไลฟ์เหมือนเดิมนะวันนี้มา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 ไม่ไม่มีรีรออะไรทั้งนั้นอ่ะเออไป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 ไม่มีรออะไรทั้งนั้นแหละไปเลยไป ที่เดิมนี่แหละฮะคือตอนนี้ก็ไม่ได้ดูไกด์อะไรสักด่านเลยนะไม่ได้ดูขอย้ำคือพูดจริงๆไม่ได้ดูนะอันนี้คือยังไม่ผ่านนะจากสิบสองจากไลฟ์ละมันหลุดไงเออมาต่อดีกว่าโว้ยที่อาจจะไม่ชัดหน่อยเพราะว่าเราอัดในมือถือนะ frame rate frame rate ยิ่งส่วนเลยมันอันนี้จะกระตุกเอามามาอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะจ๊ะอืมตรงนั้นมันอาจจะหลุดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วนะอาจจะหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่าซากะต่อให้ต่อซากะครับผมวางต่อเลยเดี๋ยวมันจะหลุดตอนที่ผมใช้แบ็คไฟนะมันจะหลุดตอนผมใส่อ่าอ่าเลยเดี๋ยวแล้วเวลาเดี๋ยวแล้วเวลานี่นี่เดี๋ยวนะเอาอันนี้ผลักได้ไหมผลักมันผลักครับเอ้ยได้เอ้ยได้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 นี่หว่าเฮ้ยอ๋อรู้ละอะไรแม่ อี พี ที่แล้วเนี่ยมันไม่รู้ไอเด็กผู้ชายคนนี้มันไม่รู้ฮะเอ้ยเดี๋ยวถ้าผมทำอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าผมทำเงี้ยแล้วมันจะอันนี้มาวะเออเว้ยแต่ทางนี้มันปิดแล้วอ่าฮะปล่อยไปก่อนถ้าผมทำอย่างเงี้ยมันจะผลักไปทางนี้เดี๋ยวแล้วทำไมผมไม่ทำอะไรตรงนี้วะเออวะไอ้เหี้ยคลิปเลยมันเดินไหมมันเดินมันมีทางเดินลงมาเว้ยไม่ได้มันทำอะไรได้โอเคเดินเยอะละรีบเคลียร์ก่อนเลยมันเคลียร์ค่อนข้างที่จะนี้เลยนะอู้ my god มีคนทำไว้ตรงนี้ เฮ้ยให้ด่านเดียวเองนะเฮ้ย อืม ยังไงดีกับไอ้ด่านนี้นะ ถ้าทำลายตรงเออผมขอดูหน่อยอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่า เนี่ย อ่าฮะเออทำไมเราไม่ทำลายหินตรงนี้ให้มันบังไปทางนู้นแล้วมันอ้อมมาทางนี้เนาะเออโอเคได้เออเอานี้ดีกว่า เอาเอาแบบนี้ดีกว่า ง่ายดี ลองครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีบอสอะไรมาไหม มามาลองใหม่ลองใหม่ สัปดาห์นี้นะ Original View มา เสียงอาจจะเบาไปหน่อย <coughs> ไหนดูซิ
出発だ。
อย่างแรกครับ
奴らが今回の殲滅対象か。
มีไหมวะ โอเคนี่มาได้แล้ว
節操見参。悪くない位置取りだね。
มันจะเป็นตรง เอาละตรงนี้ก็
ビクトリアの騎士を警護にするは規律。節操に任せよ。前に進むぞ。
ลาก่อน ตอนนี้คือเกียววี
ついてきて。
ไม่ผ่านอย่างนี้เลยเหรอ หยิบออกไปไปเอาออกก่อน
この程度で止まるか。
เวียบเยอะ เคลียร์ก่อนเลย แผ่นนี้ได้นะ ไม่รู้จะเจาะเข้าไหม อันนี้ได้ครับใช้ได้ครับอันนี้ อุ้ยมีเอ้าเดี๋ยวนะ เพิ่งใช้ไปเองอะไรวะ ผมว่าเพิ่งใช้ไปเองนะ อุ้ยเยอะว่ะ อันนี้เว็บเยอะอุ้ยเยอะมาก มันใกล้กับอันนี้ด้วยนะ เยอะเยอะเวอร์ เอาเอานี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ไม่รีบเคลียร์ไม่รีบเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้นี่ไง เดี๋ยวเราให้ อ่าไอ ซิเวสได้ skill ก่อนเดี๋ยวจะได้กดตัวเลย เร็วๆสิไม่ได้อัพไป เอ็ม สามด้วยนะอุ้ยคลิปเลย ซึ่งมันทำให้เราตายโดยปริยายเลย โอ้ โอ้ยเวอร์เยอะ อุ้ยมันมาแล้วนะเฮ้ย ชิบหายละ มันจะบินมาทางนี้ไหมเออบิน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 เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า เอาเคลียร์ไว้ก่อนให้เดี๋ยวผมเจ็บตัวนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวมันแรงจังอะ เดี๋ยวเข้าแล้วเข้าป๋าป๋าป๋า มันบินไปแล้ว อ่าชิบหายละ
私の出番？
มันบินไปทางนู้น <laughs> ชิบ โอ้โห เล่นแปดนาทีเลยไม่เอาใหม่อีกรอบไปกันเออเว้ยมันเคลียร์ไม่ทันมันนันวันนี้ก่อนน่ะ ไม่น่าผมไม่น่ารีบกดก่อนตอนนั้นน่ะไม่น่ามันน่าจะต้องวาง อ่าอะไรอ่ะ อ่าไอเรียกว่าอะไรนะ แรปแลนเออแรปแลนกับอา สกา <laughs> ลืมชื่อโอ้ตาย โอ้โหเดี๋ยวดูทีละด่าน ก่อน อามิยะนั่งนี่เหมือนไรประโยชน์ยังไงไม่รู้อะ แต่ก็ช่วยตีได้แล้วมันไม่รู้ใจว่าไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ว่ามันตีเข้าหรือเปล่าเห็นคุณรู้ว่า เหมือนตัวเวทไร้ประโยชน์เลยนะเขาบอกอืม อืม
行くよ。
มา
嵐のように蹂躙してや
ฮัลโหลจะไปไหนจ้า โอ้ ตรงนี้เดี๋ยวคือเอ้าชิบ ไอ้ขา เดี๋ยวทันไหมเนี่ย สิบสองสิบสามขอแค่อย่าให้มันตายพอดีตายพอดีตายพอดีขอให้ทันขอให้ทัน เอ้า อุ้ยทันโอ้โหชิวจัด โอ้โหเกือบเกือบหน้าเกือบเกือบเลยเกือบเลย เกือบเลยเมื่อกี้อู้ตาย โอ้โห อันที่จริงเอามันมาทางข้างล่างก็ได้ครับผม เดี๋ยวให้ช่วย เรียบร้อยฮะ ลองเปลี่ยนแผนดูฮะ ลองใช้แผนนี้ดู โอ้โอ้โอ้เยอะทำไมเยอะจังอะ อ้าว แล้วไม่ได้ตีเข้าด้วยมันเดินผ่านเฉยเลย อะไรวะ <laughs> สิบนาทีแล้ว โอ้โห แม่ อาจจะยาวกว่าเลยก็ได้ ใช้แผนเมื่อกี้ดีกว่าผมว่า ไม่แหโอ้โห อะไรกันเนี่ยครับ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เอาใหม่อ่ะเอาใหม่สามรอบ <laughs> กี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ยตายแหมจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะเพราะว่าก็ทำงานข้างนอก ทำไม่ยากครับไร้ประโยชน์ <laughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนร่างเลย เอาคลิกไปก็ได้นะเคลียร์เวฟเร็ว เอาคลิกดีกว่าเปลี่ยนคลิกดีกว่า เอาไปเคลียร์เวฟเร็วๆหน่อย อ่ะประมาณนี้ดูก่อนยังไม่ใช้พี่ทอนดีกว่า อ่ะเออ โอ้โห จะโดนไปสักกี่เกมไปนะ มาดูกัน มา มันมาไหน
出発だ。
ปากผมให้
ちょっとからかってあげようっと。
เอาไม่ไม่ยิงไม่ได้ชิบหายแล้ว
私の出番は？節操見参。
ใครเคลียร์เว็บเร็วมา ซ้อนดีไหมไม่น่า แต่คิวมันมีถึงกันอยู่ได้โอเค
私の武器は誰にでも扱えるわけではない。ビクトリアのバグパイプ思考を面積にするは数日。ご指示。
เดี๋ยวมีตัวช่วยทำลายอยู่นี่ว่า
どけ。
ปราบ อ้าวงงว่าอะไรครับมอนทำลายตรงนั้นได้อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ What the ทำลายอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ แล้วมันหายไปเองเมื่อกี้มองไม่ทัน What
諦める。たくあん。
ว่างานหยาบว่ะ ว่างานนี้มีหยาบแน่ ถ้าไม่ผ่านก็ไว้คิดหน้า <laughs> น่าเอาฮาก่อนเราเล่นแบบฮาก่อน
節操に任せよ。
อืมเดินหน้าตาเฉย โอเคไม่ผ่านไม่เป็นไรอ่ะคลิปหาก็ได้อ่ะเราไม่รู้เนาะไม่รู้วันนี้จริงๆนะว่ามันเคลียร์เว็บไม่ทันเลย แม่ไม่ได้เข้าประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์เลยไม่มีความรู้ โอเคก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครชอบอย่าลืมกดให้กดใจด้วย <laughs> ไม่ลืมนะไม่ต้องแค่กดไลค์พอหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์แนะนำวิธีผ่านหรือใช้วางตรงไหนก็คอมเมนต์ไม่ได้นะแต่ตอนนี้คือยังไม่ผ่านนะเดี๋ยวรอไว้คลิปหน้ากันอันนี้จะเป็น อี พี แรกของเราก็เดี๋ยว bye bye ก่อนเพราะว่านี่มันไม่ได้ไงเออปฐมบทใหม่มาเดี๋ยวขอปิดคลิปเอ่อ bye bye ครับแล้วเจอกันอ่ากับ อี พี หน้าแล้วกันเคลียร์ด่านเก้าโอเค bye bye ฮะเดี๋ยวอ่าจะมามาแน่นอนเออเดี๋ยวขอ bye bye ฮะ